เอาละคุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Arena Breakout นะครับเป็นเกมที่เรียกได้ว่าต้องใช้กลยุทธ์ในการเล่นนะครับวันนี้ผมก็เลยพา special นะครับ หรือว่าผู้เล่นระดับแบบว่าพระการมานั่นก็คือน้องทรายของผมเองนะครับนะน้องสนคนเดิมคนเดิมเพิ่มเติมคือตอนนั้นหลุดไปนะครับในPUBG
คิว
แต่วันนี้ก็จะมาแก้มือใหม่ใน Arena Breakout มาเดี๋ยวสนจะพาพี่ไปลุยใช่ไหมให้ไปกดพร้อมกันเลยนะอะไรอย่างความจุพี่มันเต็มเหรอหรือไง
<laughs> ใช่
มันบอกว่ายาไม่พอใช่ไหมกูต้องพกไปเท่าไหร่นี่
ยาแก้ปวดนะ
ยาแก้ปวดนะแก้ปวด
พก
ปวดท้อง
ใช่
กรรไกรตัดแผลอะไรกูเอาไปหมดนะ ต้องการอะไรต้องการอะไรอีกฮะ
<laughs>
กูมีอะไรอีกนี่ต้องซื้ออะไรเพิ่มมันนี่อันนี้อะไรอ่ะ ขอดูหน่อย ไซลิงเอาไปกูเอาไปหมด โอ้โหไม่มี limit ชีวิตกัน100โอเค วิ่งไป70ได้ไหมสนรอพี่ด้วยเฮ้ยอยู่ไหนวะ สนอยู่ไหนเนี่ยมันไม่มีบอก
อยู่ข้างๆกัน
เพื่อนใน minimap เหรอ
ไม่มีเสียง
อันนี้ใครอ๋อนี่ตกใจหมด ขออนุญาตถือมีดนะครับผู้ชม นะภาพอาจจะกากเกียนนิดนึงนะเพราะว่า โทรศัพท์ผมมันเป็น Exynos นะฮะมันไม่ใช่ Snapdragon นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูถูกยิง จากใจ
น่าจะเป็นเจ้าของที่ที่นี่ยังไม่ใช่คน
โอ้ หมายถึงว่าเป็น NPC ใช่ไหม เป็นบอทใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่
เจ้าถิ่น อ้าวยิงเอ้ยข้างบน เฮ้ยพี่แอบ
มันหลบเลย แอบหลังต้นไม้
ไอ้ อะไรกระสุนกูไม่มีล่ะไอ้กระสุนกูไม่มี กระสุน
NPC นี่มันเหมือนคนนั่งเกมเนี่ย <laughs> กระสุน
เหรอ เดี๋ยวพี่ขอนี่หน่อยขอรูดหน่อยไม่มีอะไรวะค้นหาได้ทีละช่องด้วยโอ้โหคุณผู้ชม
no
เกมนี้มันต้องแบบว่า ใจเย็นนิดนึงนะเล่นแรงเล่นรีบไม่ได้นะเฮ้ยกูเอาอะไรมาเยอะแยะนี่
มันมีการม้วนได้นะ
เฮ้ยข้างหน้า เดี๋ยวกระสุนพี่ไม่มีว่ะ
ม้วนเก็บได้นะ
ก็มาเยอะอยู่นะเดี๋ยวนะอาจจะยังไม่ได้
ได้เรา
นี่ไง ทำไงวะไอ้เหี้ย
เจอไหม
กูต้องทำไงดิ ต้องเอาไปใส่อันนี้ซองปืนเอาแล้วซองปืนกูอย่างเต็มเลยจนจัดการไปก่อนนะนี่ขออนุญาต เรียนรู้เพิ่มเติม กูต้องเอา something ทิ้งกู drop แม่งเลย
โอ้ย
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
ได้
กู drop แม่งเลย
มาเยอะจัง
เฮ้ยกู drop machine gun ไปหน่อย ไหนอะ
แม็ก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 
นี่ แม็กนี่เลยที่จะเอาไปใส่กับอันนี้ปืนอะ ไอ้แล้ว กูต้องค่อยๆหยิบขึ้นมานี่เหรอ พื้นที่ไม่พอกู drop กดน้ำแม่งเลยกูไม่หิวน้ำโอเค โอเคได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการ
จริงๆยานี้มัน
reload โอ้โหชม
ไอ้นี่
เกมมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนรถคือมันต้องเตรียมตัวมาตั้งแต่ปากซอยแล้วนะ แต่ว่าผมแบบเข้ามาแล้วค่อยคิดได้ไงลืมแล้วปืนกูมีเท่าไหร่นี่กูดูยังไงนี่
ใช่ เช็คแม็กเช็คกระสุนได้
ทำไงต้องเปิดกระเป๋าอีกเหรอ
เรากดตรง ม้วนค้นหากระสุน
อ๋อนี่พี่เห็นแล้ว ตอนนี้กระสุนของฉันเต็มโอเคฉันพร้อมที่จะลุยแล้วไป
โอเค
คือตอนนี้พี่มากับสนใช่ไหมมันก็จะมีคนระดับแบบว่า
ใช่
แรงระดับสนใช่ไหม
ใช่ใช่มี
กูนอนทำไมกูนอนทำไมดิ
เช็คข้างบนได้
โอเคให้พี่ไปเช็คใช่ไหม
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
อาจจะต้องแบกศพพี่กลับนะ
ใช่
โอเคครับอาจจะแบบว่างงนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ เอาล็อกว่ะต้องใช้กุญแจนะห้องนี้
อุ้ย นี่ห้องนี้จะมีของ
ไหน ในตู้นี่เหรอ โต๊ะเตียงต่าง
ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
<laughs> นกหวีด
ปักรูปตัวทีคืออะไรกูต้องการอะไรกูต้องการทำไม และการ์ตูน กูมาเพื่อสิ่งนี้เหรอ กู <laughs> พาตัวเองมา หกล้มหกตายเพื่อสิ่งนี้เหรออยากจะรู้จริงๆเลย นะแล้วกูพกอะไรมาเยอะแยะเลยทั้งยาทั้งขนมนี่ <laughs> ขออนุญาตกิน กูกินไม่ได้ด้วยกูอิ่มหนำ คุณไม่บาดเจ็บไม่สามารถที่จะกินยาได้โอ้โหไม่สมจริงเลย ไม่สมจริง ไปเลยละไปเลยละโอเคไป เราไปข้างล่างดีกว่า
ใช่
ที่อยากจะประสบพบเจอคนว่ะ อยากจะรู้ว่าเกมนี้มันยิงกันยากขนาดไหน ใช่ไหมคือปกติคนเล่นเขาไม่อยากเจอคนใช่ไหม
ได้ ใช่ไอ้ย
แต่พี่
บางมันแล้วแต่คน
โอ้แล้วแต่คนใช่ไหม
แต่จริงๆก็
เจอได้
เอาชีวิตรอดแล้วก็ออกจากแมปให้ได้
เจอได้แต่ไม่เจอดีกว่าแต่พี่เคยดูนะมันมีคนดักวงออกด้วยนะ เราต้องทำไง ต้องเช็คเหรอ
เราทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้
นอกจากเริ่มใหม่
หรือว่าเราจะไปเป็นคนนั้นวะเราไปเป็นคนดักไงไว้แต่ไว้คอนเทนต์หน้านะคุณผู้ชมนะใครอยากดูเอ้ยข้างหน้ามี
แต่เอ้ย
something everything every day
นี่มันเอ้ยบอส
เอ้ยบอท ไม่คะน้าหมูกรอบบอกเลยอ้าวกูโดนใครยิงไง
โอ้ยบอส
อ้าวฉันต้องเอาแมกกาซีนใส่ สายโยงบ่าเพื่อที่จะเติมกระสุน กูปวดหัวเลย
เราต้องหาที่หลบก่อนเราอยู่ที่โล่งไป
อ๋อโอเคพี่ได้มาแล้วเอาของไม่พอ มันจะไม่พอได้ยังไงนี่ หนึ่งซีแล้วกระสุนกูอย่างน้อยเลย30 เมตร กระสุนอะไรวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ ขอดูในศพนี้ก่อนว่ามีอะไร
คนคนคน
เดี๋ยวรอพี่ก่อน
มีคนมีคน
พี่กำลังซุกซน
มาแล้ว
เฮ้ยไหนอะ ไหนบอกทิศหน่อยดิ
มันอยู่มันนี่ตรงได้ยินเสียงไงได้ยินเสียงไหมพี่ว่า
ไหนวะพี่หาสน
มันกำลังวิ่งขึ้นบ้านไป
มันดูกันยังไงวะเนี่ยอ๋อโอเคละเอ้ย โอ้ยอย่างลอยเลยอย่างลอยเลยหมายถึงปืนกูนี่เอ้ยกระสุน
ตายตาย
ไม่มี
ไปแล้ว หาที่แอบก่อน <laughs> พี่ว่า
โอเค เฮ้ย ขอของมาหน่อยได้ไหม
นี่นี่ นี่นี่ได้ได้
โอเค พี่ขอซิมมันหน่อยดิ มันมีอะไรให้พี่บ้างวะ AK เหรอเอ้ยมันมี
ศพมัน
AK เหมือนกันพี่น่าจะได้พี่น่าจะขอกระสุนมาหน่อยนะไม่ได้เรียกว่าขอนะเรียกว่า
ใช่
ฉาบฉวยนะตอนนี้ตัวพี่นี่มันชาไปทั้งตัวแล้ว
เก็บไปได้นะพี่
พี่แดงไปทั้งตัวแล้วเหมือนพี่เป็นปืน
ใช่ใช่
โอ้ตอนนี้มัน กดปืนเยอะ มี
อันนี้คือยาเย็บ
อะไรนะ
ยาเย็บ
อันนี้คือที่พี่
นี่ยาสีแดงไงมันดี
เนี่ย
ดีมากอันนี้ เดี๋ยวคุ้มกันให้
นี่เลยกูหยิบกูใส่หมด ไม่สนลูกใครนี่เลยฉี่ทบาย ตอนนี้อาการของพี่น่าจะอ๋อดีขึ้นเรื่อยๆโอ้โหนี่มันยาละขนาดแท้ยาดี ยาดีสมคำเล่าลือเอ้ยไฟโมโลท็อปข้างล่างเอ้ยพี่อยากจะบอกว่า
มีเสียงนะ มาแล้วมาแล้วเอื้อ ตายตายตาย
พี่ไม่ได้เอา
พี่บอล ถอยมาอย่าคานไปหาไฟ
กูตายแล้ว โอเคคุณผู้ชมมารอบสองนะรอบสองเราจะไปบุกแคมป์ใหญ่เลยใช่ไหมโอเคชิงกุญแจคืออะไร
เราไปที่ ใช่แล้ว
กูต้องอยากชิงกุญแจกับอะไรกับใครดูจากสภาพร่างกายผมนะ สองซี่แขนนี่คือไปแล้วนะ เอามาพาดไปแล้วนะ เอ้า ไอ้กระสุน
เสียงสะใจมาก
ไปบอกกระสุนในแม็กซีน
ครับ
เอาละคุณผู้ชมนะรอบนี้นะเอาจริงจังนะ 2-3 รอบแล้วนะครับผมก็คือเดี๋ยวผมจะไม่ได้เอาปืนไปนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมยัง สับสนวุ่นวายกับปืนอยู่เดี๋ยวผมจะไม่เอาปืนไปเดี๋ยวจะให้น้องยิงให้แล้วผมค่อยไปเก็บปืนนั่นก็คือการมาเกาะน้องกินอย่างเต็มรูปแบบเองนะครับการมาเกาะน้องกินนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันไม่มีปืนแบบ drop แถวนี้หรอวะ หรือว่ามันต้องไปหากับพวก NPC อย่างเดียว
นี่ไง
ไปข้างหน้า จัดไปสอยหัวนิ่มๆ
AK ด้วยเอ้ยไม่ใช่
โอ้นี่ไงเราต้องดูเสียงดีนะ ผู้ชมเห็นไหมนี่ไง ตายไปแล้วโอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เออ
ภารกิจการโดปืน เกิดขึ้นแล้ว ขอปืนเอ้ากูจะวิ่งไปไหนล่ะ โอเคเราไม่สามารถที่จะ หยิบรวดเร็วได้เลยนะ สายสะพายโอเคมาเอามาให้หมดโอ้เราสามารถดึงมาหมดเลยนี่หว่า ดึงมาหมดเลยก็ได้นี่หว่า
ใช่
นี่ไงของฟรี
<laughs>
reload เช็คกระสุนสิโอ้โหกระสุนเต็ม magazine นี่แหละที่อ้ายต้องการ
อุ้ย พร้อม ลุย
ไปมาเริ่มไปละ เริ่มไปละโอเคดูชื่อเพื่อนเริ่มเป็นละ
นี่ มา ตรงนี้มาบ้านเลยพี่วะ
เดี๋ยวพี่กำลังไป
วิ่งวิ่งมาใต้บ้านได้
พี่ ได้พี่มาละ
มันเขาอยู่บนบ้าน เขาอยู่บนบ้าน
อ๋อ เนี่ยว่าบันได ปืนพ
ใช่
กสู้ซ่า
เอ้ย ดีเยอะ
พี่เอง
สายลุย
เฮ้ยนี่มา ปืนมีด แล้ว ขออนุญาตกิน snack นะครับผมมันมาตัวเปล่าอ่ะพี่มามันมาตัวเปล่า
ใช่
ขอพันแผลโอ้โหหน้ามืดเลยเฮ้ย ล่มไอ้ล่ม
เอ้ย
บักนี่ มันจอบร้อย มันชุบได้มันชุบได้โอเค กระสุนยิงมาแล้วใช่ไหมโอเคครับโอ้ยเกือบได้เฮ้ยปกติกู
ใช่ใช่ ตัว
ก็เดินลำบากกันแล้วมึงยังจะมาสร้างบาดแผลร่างกายอีกแล้ว กูนี่เกือบสิ้นเลย
ตัวตัวพัก
ขอค้นหน่อย มึงมีอะไรดิ มึงมีอะไร
ตัวกระโดดตะกี้
ไหนวะ
นี่ปั่นดีอ่ะ
ป้าย dog tag ต้องเก็บป้าย dog tag ไหม
ตัว
โอ้กูมีแต่ผ้าพันแผล พันเข้าไป
เห็นอะไรนะตะกี้แม่ง
ตอนนี้ ร่างกายฉัน กูตายเถอะอย่างนี้เลย อันนี้มีอะไรอ่ะ อันนี้ อะไรอ่ะ ไม่รู้เก็บไปก่อน คือเราต้องเก็บของแล้วไปขายใช่ไหม
ใช่
อ๋อคอนเซ็ปต์มันจะประมาณนี้นะ
ใช่
ไม่อ๋อนี่คือกล่อง มีอะไรบ้างเสียงตอนนี้คือกูทรมานมากพร้อมที่จะตายได้ทุกเมื่อ
เสียง เสียงใครร้อง เสียงใครร้องเอื้อ
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
Hey, rookie, what are you doing? Remember, bullets need to be put in magazines if you want to reload.
ใจเย็น ใจเย็น โอเค
นี่นี่นี่ ต้องกินอันนี้
ไหนโอ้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 แอนิเมชันในการจกสิ่ง something ออกมา อ่ะอ๋อจกแล้วก็วางเลย จกแล้วก็ทิ้งไปเลยโอเค ขออนุญาต หยิบมา
มี
โอ้มึงจะ
ได้ยินไหมมีเสียง
ไหน
คลื่นขึ้นนะ
มาอีกแล้วเหรอแผลเก่ายังไม่สมานเลยแผลใหม่จะมาอีกแล้วเหรอ
คลื่น แต่
เฮ้ย
คลื่นมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแผลเก่ากูยังไม่หายเลย กูจะเก่งกันไปแล้วกูพันแผลตัวเอง เฮ้ย
เฮ้ย AI
เฮ้ย ตรงนี้มันจริงจัง ตรงนี้มันจริงจัง
ใช่ใช่
AI มันพกยามาไหมวะ ข้างหน้ามี โอ้แล้วกูซ่าด้วย กูซ่าด้วยโอเค
<laughs>
ไอ้มึงพกยามาไหมเนี่ยเบื่อรู้จริง หมวกกันน็อกเฮ้ยทำไมรู้สึกว่าหมวกนี้มันจะดีกว่าวะ ขออนุญาตเปลี่ยนนะ กูตายได้ทุกเมื่อนะ นี่คือที่มาครับว่ากูตายได้นะแต่กูยังไม่ตาย <laughs> กูตายได้นะแต่กูยังไม่ตาย โอเคพี่หลบตรงนี้
มันอยู่แถวนี้
ไหนนะ นี่ตรงประตูนี่แอบ
เหมือนมันไม่รู้ว่าเราอยู่ในบ้านนะแต่
ใช่เหรอเราเดินดังขนาดนี้นะ
ใช่มันวิ่ง
เดินดังขนาดนี้มึงไม่รู้อีกเลย
จวดผ่านเราไปเลย
โอเค
<laughs> เสียงเอือเอือ
<laughs> เสียงกูความตามทุกเมื่อขอ
เสียงเรา
อนุญาตกินนมคาร์เนชั่นนิดนึงนะ
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
เอาเยี่ยแล้วมาไม่ถูกเวลาไม่ลำไม่ลำเวลา มายิ้มก่อน ไม่อ่ะ ไอ้ กูจะตายอยู่แล้วยังมายิงกูอีก ไปละ ไปแล้ว ช่วยกูทีกูติดบั๊กอะไรนี่ กูยังมาติดบั๊กประตูอีก กูยังมาติดบั๊กประตู ไม่สามารถที่จะขันได้ อยู่ตรงนั้นสนดีอ่ะ โอเคครับนี่คือรายละเอียดในการ เข้าไปลุยเมื่อกี้นะครับแขนซ้ายของผมนั้นอยู่ที่ 0/24 นะส่วนหัวก็คือชีวิตจริงก็คือหัวขาดไปแล้ว
<laughs>
กูไม่มีหัวแขนซ้ายกูขาด ขาซ้ายขาดขา <laughs> กูตายแล้วสรุปตัวกูตายแล้วเองนะ ตายกูตาย อวดเดี๋ยวนะอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะเกมอะไรนะ อวดมึงใช้คำว่าอวดเลยมึงเอาอะไรไปอวด กูต้องกดแชร์เพื่อที่จะอวดใช่ไหมแชร์ลง Facebook ว่าปฏิบัติการของกูนี่มันโหดขนาดไหนใช่ไหม <laughs> มูลค่าทรัพยากรศูนย์นี่นะ มึงจะให้กูไปอวดอะไร <laughs> ไอ้เกม โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครดูจนจบก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะครับผมนะก็ใครที่ชอบเกมนี้นะ Arena Breakout นะขอให้ทุกคนนะคอมเมนต์กันด้วยนะอยากดูคลิปอะไรอยาก จะ ให้มีคลิปอะไรเกิดขึ้นนะกูเริ่มพูดรัวๆแล้วเพราะว่าวันนี้กูก็ <laughs> มึนๆเหมือนกันนะผมก็ฝากกันกดไลค์นะกด sub ให้มันถึง 1,000 เร็วๆนะครับใกล้แล้วนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม